ฮายทุกคนแล้วก็มา vlog กลางดึกนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยค่ะ แล้วก็มาเล่นกันค่ะ
ผมมีอันที่เจ๋งกว่า
จบ แล้วก็มา vlog กันดึกจริงๆนะคะทุกคน ดึกจริง ไม่โกง เท่านี้เราก็ดึกแล้วล่ะ นี่ก็เล่นกับ เราก็สุ่มนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนนะ เราแค่สุ่มค่ะ หัวแตก อ่าฮะ
ไกลมาก
ซิ่งซิ่งซิ่ง
โอ้ยพลังใหม่ล็อกอาดมเอาฉันลงไปทำอะไร
เนี่ยเป็นไงล่ะเราเคียงคู่ เป็นไงล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยพูดนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ นี้แหละ เดี๋ยวตอนเลิกเรียนเราจะมาแนะนำตัวนะคะมาค่ะทุกคนดูมันค่ะ ผมเราจะมาแนะนำตัวนะคะ เดี๋ยวค่อยแนะนำค่ะ พวกฉันจำได้เอ่ย เสื้อผ้าอะไรนะ เอ้ย ผมอะไรนะ จีนตลาดค่ะ แม่กอะไร โอ้ย ขี้เกียจพูดละ เสียงไม่ค่อยมีเลย เพราะว่า เราก็ มันก็ดึกแล้วไง ต้องไปโรงเรียนไปอะไรอ่ะ มาดิ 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 หัวแตกเป็นไงล่ะ โอ้โห ทุกคนเราก็เล่นกะไหม
I see everything now.
ไม่บายทุกคนเราจะไปนอนแล้วนะ เดี๋ยวก่อนจะไปนอน เรามาเช็คกันดีกว่าว่า เพื่อนเราได้หลับได้นอนไหมเนี่ย โอ้โหวายุยังไม่นอนเลย ไอ้เชี่ยว ทุกคนยังจำคนที่ชื่อว่า เอิมช่องชื่อว่า ช่องพิสดารทำแต่เรื่องแปลกๆ คนนี้แหละเขาเล่น Free Fire กากมาก ไม่เชื่อดู ดูดูดูกากมากแม่ เดี๋ยวเราจะลองไปเชิญคนกันเขากัน เขาไม่ยอมเข้ามาค่ะ แล้วก็มี เอ เอ เค น้ำเพชรค่ะ <laughs> บายบายค่ะ นี่เราต้องการเสื้อนี้ เออลืมไปเลยว่าทุกคนอะ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะ บายบาย จุ๊บมั่ว อ้าว ไปไม่ได้